Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 943 จับปรมาจารย์ระดับสูง หยางฉีโจมตีด้วยการผสมผสานทักษะพลังปราณที่เขาใช้เวลามากในการทำงานทักษะพลังปราณ 72 ราชันความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกและความลับที่ปิดล้อมทุกสิ่งในโลกทุกสิ่งที่เป็นกฎพื้นฐานกฎเวทมนต์ทั้งหมดนี้ได้รับการสนับสนุนจากพลังเทพเจ้าของสุสานที่ยิ่งใหญ่สามารถสร้างโฮสต์ของฝ่ามือที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความนุ่มนวลและสามารถคว้าความโชคดีของสวรรค์และโลกได้ ผู้คนจากสำนักอมตะแห่งอำนาจสูงสุดและนิกายอโมกาสิทธิพุทธกำลังจ้องมองเขาเหมือนเสือตาเหยื่อและเห็นได้ชัดว่าเขาและชายร่างกำยำจากค่ายนักรบต่อต้านทรราชจะลงเอยด้วยการทำร้ายกันหรือไม่เพื่อประโยชน์แน่นอนว่าไม่มีทางที่หยางฉีจะยอมทำตามแผนการที่แท้จริงของเขา ดังนั้นเขาจึงโจมตีชายร่างกำยำด้วยกำลังเต็มที่และถึงตายได้ บูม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  ฝ่ามือของเขาฟาดซ้ำและซ้ำเล่ากระตุ้นให้ชายร่างกำยำแสดงอาการตกตะลึงทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่าเสาแห่งการต่อสู้เทพเจ้าราชันสวรรค์ที่อยู่ข้างหลังเขาเริ่มร้าวและแตกสลาย เขามีเหตุผลทุกประการที่จะต้องตกใจหลังจากประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะเสาหลักนั้นแล้วเขาควรจะสามารถพิชิตทุกอุปสรรคและไม่สามารถเอาชนะได้ แต่หยางฉีเป็นการโจมตีที่ดูเหมือนจะสามารถทำให้จักรวาลสั่นคลอนและทำให้โลกของเทพเจ้าสั่นคลอนได้ชายร่างกำยำไม่เพียงแค่ไม่มีเวลาหายใจเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเขาเริ่มไอเป็นเลือด บูม หยางฉีทำลายเสาและปลดปล่อยการเคลื่อนไหวที่ล็อกไปทางตะวันออกตะวันตกใต้และเหนือ เมื่อถึงจุดนั้นชายจากค่ายนักรบต่อต้านทรราชก็ตระหนักว่าหยางฉีนั้นแข็งแกร่งเพียงใดและไม่กล้าที่จะต่อสู้กับเขาต่อไปเขาถอยกลับแทน อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาทำเช่นนั้นกระแสน้ำวนก็พุ่งขึ้นมาข้างหลังเขาและเขาก็ตกลงไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่อู้อี้หลังจากนั้นความเงียบก็เข้าครอบงำชายคนนั้นตกหลุมพรางกลอุบายของหยางฉี ความจริงก็คือหากชายผู้นั้นพยายามอย่างแท้จริงเขาสามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีของหยางฉีได้สิ่งที่เขาต้องทำคืออดทนให้นานพอและเริ่มต่อสู้กลับในที่สุดบางทีในท้ายที่สุดหยางฉีอาจได้รับชัยชนะแต่น่าจะต้องใช้เวลาหลายวันในการกลับไปกลับมา นอกจากนี้มันจะต้องจบลงด้วยการที่ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บหยางฉีโจมตีอย่างไม่ลดละจนชายคนนั้นไม่กล้าสู้กลับและตัดสินใจถอยกลับแทน จากนั้นหยางฉีก็สามารถหลอกล่อให้เขาตกลงสู่แผนผังราชันหมื่นโลก น่าเสียดายที่นั่นหมายความว่าความลับของแผนผังได้ถูกเปิดเผยแก่อรหันต์จากนิกายพุทธอโมกสิทธิ์และนักบวชเต๋าจากบ้านอมตะแห่งมหาอำนาจสูงสุด เมื่อเห็นว่าปรมาจารย์จากค่ายนักรบต่อต้านทรราชถูกจับได้ในกระบวนท่าเดียวอรหันต์และนักพรตเต๋าจึงรวมพลังกันทันทีปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังสองครั้ง หยางฉีผลักฝ่ามือของเขาออกไปพบพวกเขาและรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่ไหลผ่านตัวเขารุนแรงมากจนรู้สึกเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าปรมาจารย์ทั้งสองนี้ไม่ควรมองข้ามและสั่งการเทคนิคขั้นสุดยอดแม้ว่าเขาอาจจะสามารถเอาชนะพวกเขาในการต่อสู้ได้แต่แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยและสิ่งที่แย่กว่านั้นคือเมื่อพิจารณาว่าตอนนี้พวกเขาได้ร่วมมือแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่หยางฉีกังวลคือความเป็นไปได้ที่จะมีผู้คนจำนวนมากขึ้นจากค่ายนักรบต่อต้านทรราชพวกเขาเป็นนิกายมหาอำนาจที่มีปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวและถ้ามีคนแบบนั้นเข้ามาสถานการณ์จะกลายเป็นอันตรายมาก ในขณะนั้นเขาตัดสินใจเรียกกระแสน้ำวนเขากระโจนเข้าหามัน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าเขาพูดแล้วเขาก็จากไปพระอรหันต์และนักพรตเต๋ากระโจนไปข้างหน้าแต่ก็สายเกินไปทั้งสองสบตากันอย่างประหลาดใจ ถ้าข้าจำไม่ผิดนักพรตเต๋ากล่าวข้าว่าเขาต้องมีแผนผังราชันหมื่นโลกเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้สืบทอดของราชาผู้สังหารอมตะเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้สืบทอดของสุสานที่ยิ่งใหญ่ด้วยเราต้องกลับไปรายงานเรื่องนี้กับนิกายของเรา ไปกันเถอะพระอรหันต์กล่าวจากนั้นจึงเรียกรัศมีแห่งพุทธรัศมีออกมาล้อมรอบเขาจากนั้นเขาก็หายไปเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเวทมนต์ระดับสูงจากสำนักพุทธสำหรับนักพรตเต๋าเขาก็หันหลังกลับและหายตัวไปเช่นกัน ในขณะเดียวกันหยางชีอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกซึ่งเขากลับมาต่อสู้กับชายร่างกำยำจากค่ายนักรบต่อต้านทรราช เมื่อถึงจุดหนึ่งหยางชีก็ฟาดฟันเขาที่หลังด้วยรอยผนึกแม้ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังกระอักเลือดร่างโคลนสังหารผู้เป็นอมตะก็กระโจนเข้ามาเพื่อบดขยี้เขาด้วยพลังของมหาสุสานและแผนผังราชันหมื่นโลกจากนั้นผนึกเทพเจ้าก็ปรากฏขึ้นณจุดนั้นชายร่างกำยำไม่สามารถทำอะไรได้หยางฉีเข้าถึงทะเลพลังปราณของเขาอย่างรวดเร็วและดึงเมล็ดพลังปราณที่แท้จริงที่ระเบิดออกมาอย่างรุนแรงซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเสาขนาดใหญ่ มันเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังปราณของเส้นทางการต่อสู้และเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่เทพเจ้าแห่งทักษะการต่อสู้ทิ้งไว้ หยางฉีคว้ามันและหลอมรวมเข้ากับมันเพิ่มอีกหนึ่งทักษะพลังปราณระดับเทพให้กับตัวของเขาเทพเจ้าแห่งการต่อสู้เสาค้ำฟ้าราชาเจ้าโลก เจ้าเป็นใครกันแน่ชายร่างกำยำคำรามแล้วทำไมเจ้าถึงตั้งหน้าตั้งตาต่อสู้กับค่ายนักรบต่อต้านทรราชนิกายของข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนีไปกับสิ่งนี้ หยางฉีไม่ตอบเขากลับใส่ตัวอ่อนปีศาจหลายตัวเข้าไปในชายร่างกำยำและตีเขาด้วยตราประทับเทพมารต่อจากนั้นการก่อตัวของเทพเจ้านับแสนปรากฏขึ้นซึ่งหลั่งพลังปราณที่สำคัญมาสู่ชายผู้นี้บังคับทักษะพลังปราณของเขาให้ก้าวหน้า อย่างไรก็ตามความก้าวหน้าทั้งหมดถูกดูดกลืนโดยตัวอ่อนปีศาจและส่งต่อไปยังหยางชีหยางชีไม่ได้พูดอะไรกับเขาสักคำแต่กลับทำให้เขากลายเป็นข้ารับใช้โดยตรง ฐานการบ่มเพาะของชายผู้นี้น่ากลัวกว่าความกล้าหาญลึกล้ำมากจนถึงจุดที่หยางชีเกือบไม่สามารถจัดการกับพลังปราณที่ไหลเข้าสู่ตัวเขาได้ ในขณะเดียวกันความเป็นพระเจ้าที่เหมือนดวงอาทิตย์ที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ก็ส่องแสงอย่างยอดเยี่ยมภายในแผนผังราชันหมื่นโลกบินขึ้นไปหยางชีสับมันด้วยมีดด้วยมือตัดมันออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งถูกโยนเข้าไปในเตาสวรรค์และโลกของเขาเพื่อเพิ่มพลังและทักษะพลังปราณของเขาและอีกส่วนหนึ่งถูกโยนเข้าไปในเครื่องยนต์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ ระบบก่อนการเริ่มต้นของจักรวรรดิสวรรค์คำรามทันทีด้วยชีวิตที่มากกว่าที่เคย นั่งไขว่ห้างเขาหมุนทักษะพลังปราณของเขาและดูดัชนีพลังของเขาเริ่มเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วระเบิดจาก 1,000 ก็เพิ่มขึ้นเป็น 2,000 จากนั้น 2,500 ในที่สุดก็ถึง 3,000 ในช่วงเวลาสั้นที่สุดเขากลายเป็นเหมือนใครบางคนจากหนึ่งในนิกายมหาอำนาจ ตอนนี้หยางฉีมั่นใจเต็มที่แล้วว่าจะบดขยี้จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขได้เหตุผลเดียวที่เป็นไปได้ที่เขาอาจไม่มีโอกาสคือถ้าเธอทะลวงเข้าสู่การมาบรรจบกันขั้นน่าสะพรึงกลัว ต้องขอบคุณระบบก่อนการเริ่มต้นของจักรพรรดิและสวรรค์เจตจำนงของสุสานที่ยิ่งใหญ่ในตัวเขาจึงลดลงอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่ามันกำลังเพิ่มขึ้นพร้อมๆกันแต่นั่นหมายความว่าความเร็วในการฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ความท้าทายที่สำคัญในการบรรลุเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัว แน่นอนว่าเขาต้องการความเป็นเทพอย่างมากเพื่อรักษาทุกอย่างไว้และทำให้ระบบก่อนการเริ่มต้นของจักรวรรดิสวรรค์ดำเนินต่อไปยิ่งไปกว่านั้นหากเขาไม่เพิ่มความเป็นเทพเข้าไปอีกความประสงค์ของสุสานที่ยิ่งใหญ่ก็จะเติบโตภายในตัวเขาต่อไปทำให้เกิดปัญหากับความเป็นเทพที่ก่อกำเนิดของเขา หากความเป็นเทพที่เพิ่งกำเนิดของเขาถูกขับออกจากห้วงจิตสำนึกเขาจะไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป เห็นได้ชัดว่าปัญหาของการที่เขาจะได้รับความเป็นเทพมากขึ้นนั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างมาก ตอนนี้หยางชีมีดัชนีพลังอยู่ที่ 3,000 และการบรรจบกันที่จุดสูงสุดของระดับสวรรค์แปรปรวนณตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสมบัติวิเศษใดๆเลยเพื่อครอบงำศัตรูใดๆเมื่อเขาสามารถสยบเจตจำนงของสุสานที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างเต็มที่ก่อตั้งองค์กรที่ทรงพลังของเขาเองและควบคุมโชคชะตาจักรวาลเขาจะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวและไม่ต้องกลัวแม้แต่น้อย เมื่อออกจากแผนผังราชันหมื่นโลกเขาเริ่มค้นหาอีกครั้งผ่านส่วนลึกของมหาสุสานและคราวนี้ไม่มีปรมาจารย์มาขวางเส้นทางของเขา น่าเสียดายที่เขาไม่เห็นความเป็นพระเจ้าเลย อย่างไรก็ตามในที่สุดเขาก็ได้เห็นโลกขนาดมหึมาซึ่งแผ่รัศมีแห่งพุทธศาสนาและส่องแสงสีทองเจิดจ้ามันเหมือนกับวัดพุทธโบราณที่สะท้อนด้วยเสียงร้องไห้ของผีและเสียงคร่ำครวญของเทพเจ้าและในส่วนลึกของวัดก็มีรูปปั้นหินที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่น หยางฉีรู้ทันทีว่านี่คือวิหารถ้ำของวชรมายาเทวีสร้างขึ้นโดยสำนักพุทธศาสนาโบราณบางแห่งจากโลกแห่งเทพเจ้านี่คือที่ที่ใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์ของเวทมนต์กฎหมายพื้นฐานที่ไขความลับทุกอย่างในโลกทุกอย่างซึ่งเป็นรองเพียงความแข็งงอแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรก หยางฉีเข้าไปในวัดโดยไม่ลังเล ทันทีที่เท้าของเขาแตะพื้นเขารู้สึกถึงแรงกดดันอย่างไม่น่าเชื่อเขาพยายามกระโดดขึ้นไปบนอากาศแต่ล้มเหลวซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากเมื่อพิจารณาว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด เห็นได้ชัดว่าวัดพุทธแห่งนี้มีองค์ประกอบของโลกแห่งเทพเจ้าอยู่ในนั้น กล่าวกันในตำนานว่ามีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่สามารถบินได้ในโลกของเทพเจ้า หยางฉีมีโลกของเทพเจ้าเสมือนจริงในแผนผังราชันหมื่นโลกและแม้กระทั่งที่นั่นเทพเจ้าก็ไม่สามารถบินได้มีเพียงผู้ฝึกฝนจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถทำได้การเตรียมการแบบนั้นมีประโยชน์มากสำหรับการเพาะปลูก ก็คงเหมือนกับสถานการณ์ที่คนธรรมดาแบกของหนักไว้บนบ่าต่อมาเมื่อถอดน้ำหนักออกพวกมันจะได้รับการเพิ่มความว่องไวและความเร็วอย่างมาก ที่นี่ในวิหารถ้ำของวชรมายาเทวีมีแรงกดดันมหาศาลที่ทำให้ดูเหมือนโลกของเทพเจ้าที่แท้จริง หวือ หยางชีปล่อยกระแสพลังปราณของดาบแต่มันเดินทางเพียงประมาณ30เมตรก่อนที่จะหายไปพลังปราณของดาบนั่นน่าจะมากพอที่จะผ่าโลกอมตะอันดับที่33ออกจากกัน แต่ที่นี่มันไม่เหลือแม้แต่รอยขีดข่วนบนพื้นหิน ตอนที่944วิหารถ้ำ ในการปลดปล่อยดาบฟันที่สามารถทำลายล้างโลกอมตะได้แต่ก็พบว่าแทบไม่มีรอยขีดข่วนบนพื้นทำให้หยางฉีรู้สึกเหมือนกับว่าทักษะการต่อสู้ของเขาพิการ แน่นอนเขารู้ว่าเป็นเพราะอาณาจักรพุทธนี้มีลักษณะของโลกแห่งเทพเจ้า ดังนั้นจึงยับยั้งความผันผวนของพลังเวทมนต์โดยเนื้อแท้ เขาเกือบจะรู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในโลกมนุษย์เมื่อเขาเพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับการปะทุพลังปราณและแทบจะไม่สามารถทำร้ายแมลงวันได้เลยและเมื่อพิจารณาว่าฐานการบ่มเพาะของเขาดูอ่อนแอเพียงใดในตอนนี้เขาสามารถจินตนาการได้ว่าการเข้าสู่โลกแห่งเทพเจ้าจะเป็นอย่างไร ถ้ำนี้กดดันข้ามากซึ่งทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการบ่มเพาะอย่างไรก็ตามข้าต้องสงสัยว่าใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้จัดการกับเรื่องนี้อย่างไรเจ้าคงคิดว่าเขาคงถูกกดทับอย่างหนักจนขยับไม่ได้หรืออาจจะถูกทับตายเหมือนคนพวกนั้น มีซากศพปรากฏให้เห็นที่นี่และที่นั่นบางคนยังคงตั้งตรงราวกับว่าพวกเขาเสียชีวิตทันทีที่ก้าวเข้าไปข้างในเห็นได้ชัดว่าคนอื่นล้มลงกับพื้นแสดงสีหน้าตกใจยังมีตัวอื่นนอนหงายและบางตัวดูเหมือนจะเสียชีวิตขณะพยายามคลานออกมา พวกเขาทั้งหมดเป็นปรมาจารย์ระดับสูงที่มีดัชนีพลังเป็นร้อยแต่เมื่อเข้าไปในวิหารถ้ำแห่งนี้พวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าวัดนี้แตกต่างจากโลกภายนอกมาก พวกที่เข้ามาติดกับดักและถูกฆ่าตายในที่สุด จากสิ่งที่หยางฉีสามารถบอกได้ดัชนีพลังที่มากกว่า 1,000 เป็นขั้นต่ำสุดในการเข้าสู่สถานที่แห่งนี้อย่างปลอดภัยถึงอย่างนั้นการเคลื่อนที่ไปมาก็ยากพอๆกับมนุษย์ที่พยายามลุยหนองน้ำเขายังมองเห็นศพของคนที่มีดัชนีพลังถึง 1,000 พวกเขากำลังจับเสาราวกับว่าพวกเขาพยายามถอนรากมันออกแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวและเสียชีวิต เสาทำจากโลหะบางชนิดที่หยางฉีไม่รู้จักและเปล่งประกายด้วยแสงแห่งพุทธมันถูกปกคลุมด้วยภาพแกะสลักที่แสดงถึงหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาเช่นเดียวกับเครื่องประดับอื่นๆของศาสนาพุทธ หยางฉีไล่นิ้วไปตามเสาและรู้สึกได้ถึงความสงบและเงียบสงบในทันทีความเป็นเทพที่กำเนิดขึ้นของเขารู้สึกราวกับว่าได้รับพรและเสริมกำลังในลักษณะที่จะป้องกันปีศาจที่ล่วงล้ำได้ทั้งหมด มีแม้กระทั่งข้อความที่เขียนเป็นคัมภีร์ของสำนักปริยัติธรรม เสาแห่งการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าหยางฉีพึมพำเขาดึงพลังของเวทมนต์กฎพื้นฐานกฎแห่งความลับที่สอดแนมทุกสิ่งในโลกนี้และสัมผัสเสาอีกครั้งคราวนี้เขาสามารถบอกได้ว่ามันเป็นสมบัติวิเศษที่ทำจากโลหะเทพโลกถ้ามีใครนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างใต้และฝึกฝนการบ่มเพาะมันจะให้ประโยชน์มหาศาลแก่ความเป็นเทพของพวกเขา เปิดแผนผังราชันหมื่นโลกเขาเตรียมที่จะวางเสาแห่งการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าไว้ข้างในอย่างไรก็ตามสีหน้าของเขาสั่นไหวเมื่อเขาตระหนักว่ากระแสน้ำวนที่อยู่ด้านในมีขนาดเล็กเท่าเมล็ดงาเท่านั้นใช้ความพยายามบางอย่างเขาเปิดมันให้กว้างขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านขนาดเหรียญไปได้ เห็นได้ชัดว่าช่องเปิดแบบนั้นเล็กเกินกว่าที่เสาจะลอดเข้าไปได้กล่าวอีกในหนึ่งเขาไม่สามารถพาผู้คนจากแผนผังมาหาเขาได้และเขาไม่สามารถหนีเข้าไปในแผนผังได้ เขาเรียกเขตแดนกองทัพเทพของเขาแต่ก็พบว่ามันถูกจำกัดอย่างรุนแรงเช่นกันและจะแผ่ออกไปประมาณ1 ใน 3ของเมตรรอบๆตัวเขาเท่านั้นโดยปกติแล้วมันเป็นดินแดนบริสุทธิ์ที่สามารถครอบคลุมโลกอมตะที่ไร้ขอบเขตแต่ที่นี่ในดินแดนพุทธแห่งนี้มันเหมือนกับพลังป้องกันของอาณาจักรทั่วไป หยางฉีล้มเลิกความคิดที่จะยึดเสาหลักบางทีเขาอาจจะหาวิธีที่จะทำได้แต่จะเป็นการเสียเวลามากเกินไป เมื่อเดินต่อไปเขารู้สึกเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวมากในขณะที่เขามองไปรอบๆรูปปั้นบางรูปดูมีเมตตาบางรูปดูชั่วร้ายมือของพวกเขาทั้งหมดถูกบิดเป็นตราประทับต่างๆซึ่งแสดงถึงวินัยการต่อสู้ของพุทธศาสนา สำหรับผู้ฝึกฝนธรรมดาผนึกมือดังกล่าวจะไร้ประโยชน์แต่หยางฉีมีเวทมนต์กฎหมายพื้นฐานที่ปิดล้อมทุกสิ่งในโลกและทุกสิ่งอย่างลับๆและสามารถเข้าใจความลึกลับบางอย่างของพวกเขาได้ โดยปกติแล้วมันจะเป็นอันตรายมากสำหรับเขาที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เมื่อพิจารณาว่าเขาไม่สามารถเปิดแผนผังราชันหมื่นโลกได้ยิ่งไปกว่านั้นความกดดันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาเดินต่อไปทำให้ยากขึ้นที่จะดึงศาสตร์แห่งพลังปราณของเขาออกมาใช้แม้จะมีพลังเทพของมหาสุสานเขาก็สามารถกระโดดขึ้นไปในอากาศได้ประมาณ30 เมตรก่อนที่จะร่วงหล่นลงมา มันเหมือนกับการเป็นปรมาจารย์ด้านการปะทุของพลังปราณในโลกมนุษย์ เขามุ่งความสนใจไปที่จิตใจของเขาอย่างเต็มที่มุ่งพลังทั้งหมดของเขาไปที่การต่อต้านกฎเวทมนต์ของถ้ำโดยรอบเป็นผลให้เขารู้สึกว่าฐานการเพาะปลูกของเขาก้าวหน้าอย่างช้าๆสถานการณ์การเพาะปลูกเช่นนี้หายากอย่างแท้จริงโชคดีที่เขายังมีความเป็นพระเจ้าเหลืออยู่อีกประมาณครึ่งหนึ่งให้ทำงานด้วย แล้วเมล็ดพันธุ์เวทมนต์กฎหมายพื้นฐานที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกทั้งหมดอยู่ที่ไหนพวกเขาอยู่ลึกเข้าไปในวิหารถ้ำหรือไม่ โชคดีที่การค้นหาของเขาได้รับความช่วยเหลือจากส่วนหนึ่งของเทคนิคที่เขารู้อยู่แล้ว ส่วนหนึ่งของเวทมนต์กฎพื้นฐานที่ไขความลับทุกอย่างในโลกนี้ถือเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ไม่นานนัก เขาเห็นภูเขาลูกหนึ่งข้างหน้าซึ่งมีพระพุทธรูปแกะสลักอยู่เป็นภาพผู้หญิงที่มีใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความเมตตาฝ่ามือของเธอประสานกันราวกับกำลังสวดมนต์และดวงตาแนวตั้งบนหน้าผากของเธอที่เปล่งประกายด้วยแสงจ้า อย่าบอกนะว่านี่คือรูปเหมือนของวชรมายาเทวีเขาคิดว่าทำไมเวทมนต์กฎพื้นฐานที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกของข้าทุกสิ่งพื้นฐานกฎหมายดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับดวงตานั้นนั่นคือที่ตั้งของเมล็ดพันธุ์แต่มันสูง 3,000 เมตรแล้วข้าจะขึ้นไปที่นั่นได้อย่างไร เป็นการปีนขึ้นไปบนยอดรูปปั้นในแนวดิ่งและเขาสามารถกระโดดได้เพียง 30 เมตรเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถบินขึ้นไปด้านบนได้และการปีนมันก็ดูไม่สมจริงเช่นกัน เขาก้าวไปข้างหน้าและสัมผัสรูปปั้นพบว่ามันแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อในความเป็นจริงเขาไม่สามารถแม้แต่จะทิ้งรอยขีดข่วนบนพื้นผิวของมันได้ทำให้เขาเชื่อว่ารูปปั้นถูกทิ้งไว้ที่นี่โดยพระเจ้าสูงสุดจากสำนักพุทธศาสนาหลังจากถูกฝังอยู่ในสุสานที่ยิ่งใหญ่เป็นเวลานานพลังเทพของมันก็สลายไปแต่โดยพื้นฐานแล้วก็ยังคงแข็งแกร่งอย่างที่เคยเป็นมา เขายิ้มจางๆเมื่อเขาตระหนักได้ข้าหยางฉีผู้ครอบครองโลกหลายล้านดวงและโลกนับไม่ถ้วนบุคคลที่สามารถไปมาได้ตามต้องการได้ถูกเปลี่ยนกลับเป็นมนุษย์โดยพื้นฐานแล้วที่นี่ในวิหารถ้ำพุทธแห่งนี้ข้าไม่สามารถขึ้นไปบนยอดของรูปปั้นนี้ได้ด้วยซ้ำมันแสดงให้เห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความลึกลับไม่รู้จบจริงๆด้วยเหตุนี้เขาจึงนั่งขัดสมาธิและดึงความลับที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกทุกสิ่งที่เป็นกฎพื้นฐานกฎแห่งความลับ ในไม่ช้าพลังปราณที่แท้จริงก็เริ่มรวมตัวกันภายในตัวเขาและเขาก็รับรู้ถึงความผันผวนในถ้ำดูเหมือนว่าพระพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่บางองค์จากโลกทวยเทพได้ละทิ้งอำนาจแห่งเทพไว้เบื้องหลังที่นี่ในรูปแบบค่ายกลของความเป็นเทพแม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อพลังเทพเจ้านั้นซึมซาบเข้าสู่ตัวเขาเมล็ดพันธุ์แห่งความลับที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกทุกสิ่งที่เป็นกฎพื้นฐานกฎพื้นฐานก็ขยายใหญ่ขึ้น เห็นได้ชัดว่าการทำงานด้านการเพาะปลูกที่นี่เป็นความคิดที่ดีจริงๆหวือหวือ หวือ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเสื้อผ้ากระพือปีกข้างหลังเขาเขาลุกขึ้นยืนเห็นร่างสีขาวลอยมาทางเขามันเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้ต้องแข็งแกร่งแค่ไหนถึงจะร่อนไปมาในถ้ำแห่งนี้ได้ทักษะแห่งพลังปราณของเธอต้องเหนือกว่าข้ามากเขาแปลกใจแต่ก็ไม่มากเฉพาะบุคคลที่น่าอัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อเท่านั้นที่จะอยู่ในถ้ำนี้ได้ ในที่สุดหญิงในชุดขาวก็สังเกตเห็นหยางฉี เธอสวมหน้ากากรูปผีเสื้อที่ปกปิดรูปร่างส่วนใหญ่ของเธอ แต่สามารถบอกได้จากริมฝีปากและคางของเธอว่าเธองดงามมาก โอ้เธอพูดข้าไม่ทราบว่ามีใครมาที่รูปปั้นวัชรมยาเทวีเจ้าเป็นใครแล้วเจ้ามาจากนิกายอะไร ข้าเป็นเพียงผู้ปลูกฝังอันธพาลหยางฉีตอบลุกขึ้นยืนและประสานมือไพล่หลังนักเดินทางในมหาสุสานข้าเจอวิหารถ้ำแห่งนี้โดยบังเอิญและเข้าไปในนั้นด้วยความหวังที่จะเรียนรู้ความสามารถหนึ่งหรือสองอย่างแม่นางข้าขอถามธุระอันสูงส่งที่พาเจ้ามาที่นี่ได้ไหม ข้ามาที่นี่เพื่อรับของบางอย่างเธอตอบถ้าไม่มีอะไรสำคัญต้องคุยกับข้าเจ้าก็ไปได้แล้ว โอ้หยางชียิ้มถ้ำนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของหมายความว่าทุกคนสามารถมาที่นี่ได้และเมื่อพิจารณาว่าข้าไม่รบกวนเจ้าแล้วทำไมข้าถึงอยู่ดูของที่เจ้าอาจจะมาที่นี่เพื่อมันไม่ได้ เมื่อครู่เจ้าพูดว่าอะไรนะเธอตอบอย่างเคร่งขรึมคุณชายเจ้ากำลังบอกว่าต้องการจะต่อสู้กับข้าในเรื่องวัตถุนั้นหรือ ข้าไม่แน่ใจว่าเจ้าหมายถึงวัตถุอะไรเขาตอบพร้อมกับขมวดคิ้วแม้ว่าเขาจะค่อนข้างมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้กำลังตามหาเมล็ดพันธุ์ที่หน้าผากของรูปปั้นแต่เขาก็ยังไม่เห็นความจำเป็นที่จะดำเนินการใดๆเนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ